โอเคผมก็สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมมังกรสล็อตกับผมมาเจอกันในเกม กา แปะ ไคชินวินนะครับผมวิดีโอนี้ผมสร้างขึ้นมาบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม อ่ะมาตอนนี้มาเจอกับมังกรสล็อตหน่อยครับผม อ่ะ มาเจอกันหน่อยครับกับ เอ เอ็ม บี Meta ครับผม <laughs> มาก็จะมาซื้อเลยนะครับผมกับ มีทุนอยู่ซ้ำอ่า สี่พันสามร้อยครับซื้อขอซื้อที่อ่าเบส สิบ บาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะใช้เป็น สิบสองคูณสิบนะครับผมเหมือนที่อ่าเล่นใน ตอนช่วง live stream นะครับผม มา เอ้ย สิบสองคูณสิบนะครับผม แหมมันน่าจะไปได้อีกนะแต่เอาก่อนครับผมมา พูดไว้แล้วครับผมสิบสองคูณสิบก็สิบสองคูณสิบครับทุน อ่าเบสสิบบาทนะครับผมมา โอเคสิบไหลมาสวยครับผมขอเป็นประทัดได้ไหม โอ้โหประทัดมานะสวยงามครับผมแต่มันไม่มานะเพื่อนนะ อ่าเจมาขอสิบหนึ่งประทัดสามครับผม มือหือประทัดแถวสามยังไงโอ้โหไม่ได้ครับผม คิวโอ้โหโอเค เอาชิงชาบครับสวยๆครับสองร้อยบาทแล้วต่อด้วยไม่ต่อครับผม มารับรางวัลก้อนโตไปก่อนครับ มาเหลืออีกแปดหมุนครับผม ขาดอีกหนึ่งร้อยได้ทุนคืน ประทัดต่อด้วย A หรือเปล่าซุปไม่ได้ครับผม อีกหกสิบบาทได้ทุนคืนเพื่อนยังไงปลาสิบโอ้โหเจไม่ได้เลยโดน เค ไปจังหวะนี้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกำไรมาแล้วนะครับผมต่อด้วย J A มาแล้วยังไงประทัดแถวหนึ่งโอ้โหไม่ลง สวยสวยไปครับผม มาสี่ร้อยสามสิบสองบาทครับผมกำไรแล้วนะผมไม้นี้กำไรไปที่ตอนนี้ได้มาแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผม กำไรมาที่สามร้อยแล้วครับผมซื้อห้าร้อย อีกสี่หมุนสุดท้ายว่าไง ตัดไปทีครับผมได้เป็น K ไอ้ J นะผม เหลืออีกสองรอบหมุนครับผมมา โอ้โหสุดท้ายยังไง อ๋อมี Y ยังไม่ได้ใช้นะผม จบไปที่เก้าร้อยสิบห้าบาทกำไรมาสี่ร้อยบาทครับกับไม้นี้นะผมสวยๆนะครับผมมา ก็ต้องมีกันบ้างนะเพื่อนนะเออ เอาละมา เอาไปครับผมเราขอสักเบสตักยี่สิบครับอีกสักหนึ่งไม้ครับผม โบ๊ะมา เหมือนเดิมครับผม สิบสองคูณสิบ โอเคสวยครับผม ไป อ่ะโอเคเริ่มเลย เราสิบสองคูณสิบครับผม หมุนน้อยๆหมุนน้อยๆพอครับผมไม่โลภมากครับผมเจแม่ล่ะเจแถวหนึ่งไม่ยอมลงวะ เคสวยชิงฉับแถวหนึ่งว่าไงไม่มา มีวายได้ใช้ครับผม เออโหเบาเบาเบากริปเบากริปสิบไหลมาสิบหนึ่งว่าไง เจได้ไหมโอ้โหได้เป็น A โอ้ย J ได้ครับผมแล้วยังไง อือหือติด scatter ครับผม อ่ะ สวยๆครับผม ทุนมาสี่พันสามของกำไรพันเดียวพอแล้วครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผม มา ที่เหลือครับ มาหากำไรก่อนหากำไรก่อนอือ หากำไรอะไรอ่ะ ทุนยังไม่ได้เลยโอ้โหเอาละ ประทัดมาสวยๆครับผมเอาแล้วผมกำไรมาแล้วครับผมเพื่อนกำไรมาแล้วอุ้ยสิบดอกนี้สวยครับสองร้อยแปดสิบบาทแล้วต่อด้วยคิว โอ้โหสุดยอดครับผม เอ เอ็ม บี Meta นะเพื่อนนะ จัดให้ครับผม กับเกมแปะไพชินวินครับผม ซื้อสองไม้พอครับผมไม้แรกเบ็ดสิบบาทครับผมสิบสองคูณเอ่อสิบสองคูณสิบครับผม ไม้ที่สองเบ็ดยี่สิบครับสิบสองคูณสิบ จัดไปแบบจุๆครับผมเออ สวยๆไป ทุนมาสี่พันอ่าสามครับผมยังไงแล้วตอนนี้ครับผมบวกมาแล้วเท่าไหร่ยังไงแล้วเออมาสิบมาอุ้ยสิบไม่มาวะ แจ๋วครับผม ซื้อพันห้านะไม้นี้ครับผม ซื้อพันห้าอุ้ย อ่างเปาแล้วยังไงชิงฉับว่าไงหืมไม่เข้าวะ จวดจวดครับผมประทัดมาอีกแล้วนะครับผมแล้วไหลต่อมาเราหืมเหลืออีกสี่รอบหมุน ขออีกนิดนึงมาห้าสิบบาทมา เอออย่างไรอีกสิบบาทมาเพื่อนอึ๊บสวยๆครับผมโอ้ยได้แล้วสี่พันสอง แจ๋วครับผม เอ้ยมาดิอีกสองรอบหมุนอีกนิดนึงเพื่อนโอ้ได้เอสวยครับผมช็อตนี้ แล้วต่อด้วย อืม เมื่อกี้อะไรวะ โอ้โห สุดท้าย เค มาครับผม แล้วต่อด้วย J ครับผมแล้วสิบว่าไงสิบ สิบ สิบโอ้โหได้เป็น คิว สิบ สิบประทัดโอ้โห ประทัดไม่มาแถวหนึ่งวะ เรียกไม่ถูกเลยไม่จะเรียกอะไรครับผม อ่ะจบไปสวยๆครับผม สี่พันหกร้อยหกสิบบาทนะซื้อไม้นี้กำไรครับผมซื้อพันห้าครับผมบวกมา สี่พันหกร้อยหกสิบ บาทสวยๆครับผม อ่ะ ก็มีทุนมา สี่พันสามร้อย บวกมาตอนนี้ แปดพันสี่ร้อย ครับผมก็กำไรอยู่ครึ่งเลยครับ สี่พัน ครับผมกำไรสวยๆครับผมอ่ะสำหรับเพื่อนที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับผมก็ช่วยฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อนนะเพื่อที่ไม่พลาดในคลิปต่อไปของมังกรสล็อตผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะผมเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ